โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป
มูลมั่ง ปู่ย่าพาเฮ็ดพาทำ ลูกหลานสิได้จื่อจำ ของดีล้ำสิได้ยังซั้นแหล้ว
พวกเราทุกคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ด้วยความยินดียิ่งค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกระบวนการทำงานของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการ ว่ามีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไร จนถึงสรุปผลการดำเนินการของบริษัทค่ะ
ดีเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าในการประกอบการของบริษัทสร้างการดี จะต้องทำอย่างไรบ้าง จึงจะประสบความสำเร็จ เราไปชมกันเลยดีไหมคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
การดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ในปีการศึกษา 2563 ได้เริ่มต้นตั้งแต่ประชุมคณะกรรมการบริษัท เพื่อสำรวจสืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเลือกโครงการกิจกรรม ตามแบบตารางวิเคราะห์ เพื่อการตัดสินใจเลือกกิจกรรม หรือแบบสก01 โดยมีกิจกรรมในการออกความคิดอยู่ 3 กิจกรรม คือ การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ การปลูกดอกดาวเรือง และการทำผลิตภัณฑ์งานจักสาน ผลการวิเคราะห์พบว่า กิจกรรมที่ได้คะแนนสูงสุดจากสมาชิกคือ การทำผลิตภัณฑ์งานจักสาน จากนั้นคณะกรรมการบริษัทได้เขียนโครงการตามแบบสก02 แล้วนำไปเสนอครูที่ปรึกษาพิจารณากลั่นกรองความเป็นไปได้ของโครงการ ครูที่ปรึกษานำโครงการที่ผ่านความเห็นชอบเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง คณะกรรมการกลั่นกรองแจ้งมติผลการพิจารณา เพื่อนำเสนอให้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุมัติโครงการ จากนั้นแจ้งผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อให้ความยินยอมตามแบบหนังสือแจ้งผู้ปกครอง หรือแบบสก03 และดำเนินการยืมเงินดำเนินงานตามแบบสัญญายืมเงินสก04 ในการทำงานได้มีการบันทึกลงในแบบบันทึกผลการปฏิบัติงานหรือแบบสก05 และบันทึกบัญชีเงินสดคงเหลือประจำวันตามแบบสก06 การปฏิบัติงานได้มีการซื้อวัสดุอุปกรณ์ แต่เนื่องจากทางร้านไม่สามารถออกใบเสร็จให้ได้ จึงได้ใช้ใบสำคัญรับเงินแทนใบเสร็จตามแบบสก07 ในการดำเนินงานได้มีการประชุมกันเป็นระยะระยะ และได้บันทึกลงในแบบสก08 หลังจากนั้นได้มีการถอดบทเรียนหลังการทำกิจกรรมตามแบบสก 09 ในการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ได้มีการวัดและประเมินผลตามแบบสก10ในการดำเนินงานมีการกำกับติดตามจากปปช.สพฐ.น้อย ตามแบบสก11 จากนั้นจะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานตามแบบสก13/1 และสิ้นปีจะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานทั้งปีตามแบบสก13/2 ผลการดำเนินงานปี 2563 บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ได้ดำเนินกิจกรรมผลิตภัณฑ์งานจักสานบริษัทสร้างการดี โดยฝ่ายผลิตเริ่มดำเนินการตั้งแต่ย้อมสีตอก แล้วนำตอกมาจักสานเป็นชิ้นงานในช่วงเวลาว่างจากการเรียน ซึ่งสามารถสร้างผลิตภัณฑ์จักสานได้ทั้งหมด 13 รายการ เช่น กระเป๋าจักสานสุดหรู ปากกาจักสาน กรอบโทรศัพท์จักสานเป็นต้น การสร้างงานจักสานแต่ละรายการทางบริษัทก็ได้มีการคำนวณราคาต้นทุน และราคาจำหน่ายอย่างเป็นระบบ การประชาสัมพันธ์และการจัดจำหน่าย บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ได้ดำเนินการวางแผนการตลาด โดยการประชาสัมพันธ์และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ผ่านการออกบูธแสดงสินค้า และจำหน่ายสินค้าในโอกาสต่างๆ และการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อจำหน่ายและรับออเดอร์สินค้า เช่น ประชาสัมพันธ์ใน Facebook เว็บไซต์ต่างๆ หรือออกรายการข่าวโทรทัศน์เป็นต้น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผล คณะกรรมการบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลผลิตภัณฑ์จักสานบริษัทสร้างการดีในสถานศึกษา โดยมีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนและคณะครูเข้าร่วมชม ศึกษาและร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ อีกทั้งเปิดให้โรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมชมศึกษาดูงาน จัดนิทรรศการเผยแพร่เพื่อให้ประชาชนได้เข้าร่วมชมศึกษา และร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ เช่น ในงานเดินชิมเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ ได้มีโอกาสนำเสนอและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้บริษัทสร้างการดีในระดับภาคและระดับชาติ ในการแบ่งผลกำไรให้กับสมาชิก ได้ดำเนินการจัดสรรผลกำไรประจำปีดังนี้ ปันผลสมาชิก40%สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์20%ค่าดำเนินการ5%สะสมเงินทุนสำรอง20%จ่ายโบนัสกรรมการ15%ซึ่งในการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เราได้สนับสนุนโครงการสำนึกรักบ้านเกิด ซึ่งเป็นโครงการที่ให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสำรวจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านที่อยู่อาศัยของตนเอง โดยมีกิจกรรมต่างๆในโครงการเช่น รณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย กำจัดขยะในชุมชน รณรงค์ต้านภัยยาเสพติด ทำความสะอาดตามถนนในหมู่บ้านของตนเอง เป็นต้น การต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืน ทางบริษัทได้มีการรับสมาชิกเพิ่ม และฝ่ายผลิตได้มีการให้ความรู้แก่สมาชิก เพื่อสามารถดำเนินการสร้างงานจักสานต่อไปได้เมื่อมีสมาชิกจบออกไป และทางบริษัทได้มีการสำรวจความนิยม และทดลองพัฒนางานจักสานให้ตอบสนองต่อความต้องการในท้องตลาด และเพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หันมาใช้งานจักสานมากขึ้น เช่น การจักสานกรอบโทรศัพท์ การจักสานลำโพงบลูทูธ เป็นต้น
การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ส่งผลให้นักเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คำนึงถึงความถูกต้อง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน นักเรียนสามารถคิดออกแบบในการพัฒนา และแก้ปัญหาในชุมชนตามความสามารถของตนเอง กิจกรรมบริษัทสร้างการดี นับว่าเป็นกิจกรรมที่ควรได้รับการสนับสนุนให้ดำเนินการในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนต่อไป
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกระบวนการดำเนินกิจกรรม บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา
ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ สุดยอดยังไงคะ
ค่ะก็ที่ผ่านมาทำให้พวกเราฝึกประสบการณ์การจัดตั้งบริษัทและรับผิดชอบงานในรูปแบบบริษัทตามหน้าที่ที่รับมอบหมายไง
ใช่แล้วและพวกเราได้มีการฝึกฝนตนเองให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะอีกด้วยค่ะ
ค่ะมาถึงตอนนี้ทุกคนคงคิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่าบริษัทสร้างการดีสามารถฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะกระบวนการคิด มีการทำงานภายใต้ความสุจริต
อย่างนี้นี่เอง เหมือนกับการดำเนินงานของบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ที่ทุกๆท่านได้รับชมไปแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานของพวกเรา พอจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิต โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป แสงทองส่อง ทุกคนผ่านเราจะรวมพลังสุจริตให้เป็นหนึ่งเดียวสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิ เป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป